ก่อนเริ่มคลิปนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวเงินเก่าเหรียญธนบัตรและโอกาสที่ซ่อนอยู่ในของใกล้ตัวฝากกดติดตามกดไลค์ และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณมองกระเป๋าเหรียญของตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเคยสงสัยไหมว่าเหรียญหรือธนบัตรเก่าๆที่เรามักเก็บไว้ในลิ้นชักในกล่องเหล็กหรือในกระปุกออมสินอาจมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดหลายคนมองมันเป็นแค่เงินใช้แล้วผ่านมือมานับไม่ถ้วนแต่สำหรับนักสะสมเหรียญบางเหรียญคือประวัติศาสตร์คือเรื่องราวของยุคสมัยและบางครั้งคือโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตได้วันนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเหรียญไทยที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเหรียญ 1 บาทประเทศไทยปีพุทธศักราช 2536 ลองนึกย้อนกลับไปช่วงต้นยุค 2530 ประเทศไทย กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเศรษฐกิจเติบโตเมืองขยายผู้คนเริ่มใช้ชีวิตเร่งรีบมากขึ้นเหรียญกษาปณ์กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันตั้งแต่ค่าโดยสารรถเมล์ค่ากาแฟแก้วเล็กๆไปจนถึงค่าโทรศัพท์สาธารณะเหรียญ1บาทในยุคนั้นจึงถูกผลิตออกมาเพื่อรองรับการใช้งานจำนวนมากแต่ในจำนวนมากนั้นกลับมีบางเหรียญที่แตกต่างออกไปอย่างเงียบๆเหรียญ1บาทปี 2536 ภายนอกอาจดูเหมือนเหรียญธรรมดาที่เราคุ้นเคยด้านหน้ามีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยขนาดน้ำหนักและสีสันดูไม่ต่างจากเหรียญอื่นในกระเป๋าสตางค์ของคุณแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจไม่ได้อยู่แค่สิ่งที่ตาเห็นแต่อยู่ที่รายละเอียดเล็กๆที่หลายคนไม่เคยสังเกตนักสะสมเหรียญรุ่นเก่ามักพูดเสมอว่าคุณค่าที่แท้จริงของเหรียญไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขที่ปั๊มอยู่บนเหรียญแต่วัดกันที่เรื่องราวเบื้องหลังการผลิต และความหายากเหรียญ1บาทปี 2536 ก็เช่นกันในช่วงเวลานั้นมีการผลิตเหรียญหลายล็อตหลายแม่พิมพ์ และหลายมาตรฐานซึ่งบางช่วงมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นความคมของลายเส้นตำแหน่งตัวอักษรหรือแม้แต่องค์ประกอบของโลหะ สำหรับคนทั่วไปเหรียญเหล่านี้อาจแยกไม่ออกแต่สำหรับคนที่ใช้เวลากับเหรียญมานานพวกเขารู้ว่าเหรียญบางแบบบางสภาพ และบางแหล่งที่มามีจำนวนหลงเหลืออยู่น้อยกว่าที่คิดยิ่งถ้าเหรียญนั้นผ่านกาลเวลามาโดยแทบไม่ถูกใช้งานไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยกระแทกมูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆสิ่งที่น่าสนใจคือเหรียญ1บาทปี 2536 เป็นเหรียญที่คนวัยทำงานและผู้สูงวัยจำนวนมากเคยจับเคยใช้และเคยเก็บโดยไม่รู้ตัวหลายบ้านยังมีเหรียญชุดนี้อยู่ในลิ้นชักบางคนเก็บไว้ตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆบางคนได้มาจากพ่อแม่หรือแม้แต่จากกระปุกออมสินของลูกเมื่อหลายสิบปีก่อนเหรียญเหล่านี้ จึงไม่ใช่ของไกลตัวแต่เป็นของที่อาจอยู่ใกล้คุณมากสำหรับนักสะสมอายุ 35-65 ปีเหรียญไม่ใช่แค่โลหะ แต่เป็นความทรงจำเหรียญ1บาทในยุคนั้นอาจทำให้คุณนึกถึงวันที่พาลูกไปโรงเรียนวันที่แวะร้านกาแฟยามเช้า หรือวันที่นับเหรียญเพื่อจ่ายค่าเดินทางเหรียญเล็กๆเหล่านี้ เดินทางผ่านชีวิตของผู้คนมามากมายและนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้มันมีคุณค่าแต่ก่อนที่คุณจะมองเหรียญ1บาทปี 2536 เป็นแค่ของเก่าในกล่องลองฟังให้จบเพราะในตอนท้ายของคลิปนี้ ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าทำไมเหรียญเล็กๆเหรียญนี้ถึงถูกพูดถึงในวงการนักสะสมและทำไมบางคนถึงยอมตามหาเหรียญนี้อย่างจริงจัง ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองคิดตามไปก่อนว่าที่บ้านของคุณมีกระปุกเหรียญกล่องเก็บเงินเก่า หรือซองใส่เหรียญที่ไม่ได้เปิดมานานแค่ไหน และในนั้นอาจมีบางอย่างที่คุณไม่เคยให้ความสำคัญซ่อนอยู่ เมื่อเราเริ่มมองเหรียญ1บาทปี 2536 ให้ลึกขึ้นคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงจริงจังกับมันมากกว่าที่ใครหลายคนคิดในโลกของนักสะสมเหรียญ1เหรียญไม่เคยมีค่าเพราะอายุอย่างเดียว แต่มีค่าเพราะจำนวนที่หลงเหลือสภาพ และเรื่องราวที่ผูกพันกับช่วงเวลานั้นๆ ในยุคปี 2536 โรงกษาปณ์ไทยมีการผลิตเหรียญจำนวนมากเพื่อให้เพียงพอกับการใช้งานแต่เหรียญที่ถูกใช้งานหนักในชีวิตประจำวันมักจะสึกมีรอยและค่อยๆหายไปจากระบบบางเหรียญถูกหลอมบางเหรียญหายบางเหรียญชำรุดสิ่งที่เหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์จึงลดลงทุกปีโดยที่เราไม่รู้ตัว นักสะสมรุ่นเก่าเล่าว่าเหรียญที่ดูธรรมดาในวันนี้อาจกลายเป็นของหายากในวันหน้า เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่คิดจะเก็บเหรียญที่ยังใช้ได้เหรียญ1บาทปี 2536 ก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่มีใครในตอนนั้นคิดว่าควรจะเก็บเหรียญนี้ไว้ในซองหรือกล่องอย่างดีทุกคนใช้มันเหมือนเหรียญทั่วไป และนั่นเองที่ทำให้เหรียญสภาพดีแท้ๆกลายเป็นสิ่งที่หาไม่ง่าย สิ่งหนึ่งที่ทำให้นักสะสมอายุ 40 หรือ 50 ปีขึ้นไปสนใจเหรียญรุ่นนี้ คือมันเป็นเหรียญจากช่วงเวลาที่พวกเขาจำได้ดี เป็นช่วงที่ประเทศกำลังเติบโต เป็นช่วงก่อนวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ เป็นช่วงที่ชีวิตดูเรียบง่ายกว่าในวันนี้เหรียญ1บาทในมือ จึงไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นตัวแทนของความทรงจำบางคนเริ่มสะสมจากความบังเอิญแค่เปิดกล่องเก่าแล้วเจอเหรียญสภาพสวยผิดปกติบางคนเริ่มจากคำบอกเล่าของเพื่อนหรือการพูดคุยกันในกลุ่มคนวัยเดียวกันเมื่อเวลาผ่านไปความสนใจเล็กๆนั้นกลายเป็นความหลงไหลและเหรียญ1บาทปี 2536 ก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงแคบๆสิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้น่าค้นหาคือรายละเอียดที่ต้องใช้สายตาและประสบการณ์ไม่ใช่แค่ดูปีที่ปั๊มไว้ แต่ต้องดูความคมของลายความสมดุลของตัวอักษรและสภาพผิวของเหรียญเหรียญที่ไม่เคยผ่านการใช้งานหนักจะให้ความรู้สึกแตกต่างเมื่อถือในมือน้ำหนักจะนิ่งผิวจะเรียบและลายจะชัดเจนอย่างน่าประหลาดสำหรับหลายคนในวัยทำงานปลายๆหรือวัยเกษียณการสะสมเหรียญไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไร แต่เป็นกิจกรรมที่ให้ความสุขเป็นการใช้เวลาศึกษาค่อยๆคัดค่อยๆดู และค่อยๆเรียนรู้เหรียญ1บาทปี 2536 จึงเหมือนประตูบานหนึ่งที่พาเราย้อนกลับไปมองชีวิตในอดีตพร้อมกับมองอนาคตไปพร้อมกัน มีเรื่องเล่าจากนักสะสมว่าบางคนใช้เวลาหลายปีเพื่อหาเหรียญรุ่นเดียวกันในสภาพที่ใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์ที่สุด และเมื่อเจอความรู้สึกนั้นไม่ต่างจากการเจอของมีค่าในบ้านตัวเองความตื่นเต้นความภูมิใจ และความรู้สึกว่าเราได้รักษาชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไว้ คุณอาจกำลังคิดว่าเหรียญ1บาทเหรียญเดียวจะสำคัญขนาดนั้นเชียว หรือคำตอบคือสำหรับคนที่มองผ่านมันไปมันก็เป็นแค่เหรียญแต่สำหรับคนที่หยุดดูหยุดคิดและหยุดศึกษามันคือเรื่องราวที่ยังมีชีวิตก่อนจะไปถึงตอนท้ายของคลิปผมอยากให้คุณลองกลับไปดูเหรียญที่บ้านอีกครั้งลองหยิบเหรียญ1บาทขึ้นมาดูปีดูสภาพ และดูว่ามันเล่าอะไรให้คุณฟังบ้าง เพราะในส่วนสุดท้ายผมจะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และบอกเหตุผลว่าทำไมเหรียญเล็กๆเหรียญนี้ ถึงถูกพูดถึงอย่างจริงจังในวงการนักสะสม เมื่อมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้ ผมอยากให้คุณฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และวางเหรียญ1 บาทปี 2536 ไว้ในใจของคุณสักครู่ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าไม่ใช่เรื่องของการฝันลมๆแล้งๆ แต่คือมุมมองที่นักสะสมตัวจริงใช้มองเหรียญหนึ่งเหรียญ ในโลกของการสะสมมีเหรียญจำนวนมากที่ดูเหมือนธรรมดาในวันแรกที่มันถูกผลิตไม่มีพิธีใหญ่ไม่มีการโฆษณาไม่มีใครคิดว่า จะมีค่าเกินกว่าตัวเลขบนเหรียญแต่เวลาคือสิ่งที่คัดกรองทุกอย่างเหรียญที่ถูกใช้จนหายไปเหรียญที่ถูกหลอมเหรียญที่ชำรุดจะค่อยๆหายจากระบบเหลือไว้เพียงไม่กี่เหรียญที่รอดมาได้ในสภาพเดิม เหรียญ1 บาทปี 2536 ก็เดินอยู่บนเส้นทางนั้นอย่างเงียบๆมาหลายสิบปีมันไม่เคยถูกยกให้เป็นเหรียญพิเศษในสายตาคนทั่วไป แต่ในสายตานักสะสมที่มองลึกเหรียญนี้ เป็นเหมือนบททดสอบว่าใครจะมองเห็นคุณค่าก่อนใคร สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้แตกต่างไม่ใช่แค่ปีที่ผลิตแต่คือการรวมกันของหลายปัจจัยทั้งสภาพที่สมบูรณ์ความคมชัดของรายละเอียดที่ไม่ถูกกัดกร่อน และความเป็นเหรียญจากช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับเหรียญที่ยังคงสภาพเหมือนออกจากโรงกษาปณ์ในยุคนั้นกลายเป็นสิ่งที่หายากมากขึ้นทุกปี สำหรับนักสะสมอายุ 50 หรือ 60 ปีเหรียญนี้ ไม่ได้เป็นแค่ของสะสมแต่มันคือหลักฐานของช่วงชีวิตเหมือนภาพถ่ายเก่าหรือสมุดบัญชีเล่มแรกในชีวิตมันทำให้เรานึกถึงวันที่เงิน1 บาทมีความหมายวันที่ทุกอย่างยังค่อยเป็นค่อยไป และวันที่เราไม่เคยคิดว่าเหรียญเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตในวงการนักสะสมมีคำพูดหนึ่งที่ได้ยินเสมอว่าคุณค่าไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวแต่มันสะสมเหมือนดอกเบี้ยของเวลาเหรียญ1 บาทปี 2536 คือหนึ่งในตัวอย่างนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญทองไม่ต้องเป็นเหรียญที่ระลึกใหญ่โตแค่เป็นเหรียญธรรมดาที่รอดมาในสภาพที่ใช่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มันถูกพูดถึงและตอนนี้ผมจะบอกเหตุผลที่หลายคนรอฟังเหตุผลที่ทำให้เหรียญนี้ถูกจับตามองอย่างจริงจังในวงการนักสะสมระดับสูงเหรียญ1 บาทปี 2536 ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากผ่านการตรวจสอบ และมีลักษณะตรงตามที่นักสะสมต้องการถูกประเมินมูลค่าในระดับสูงมากตัวเลขที่ถูกพูดถึงไม่ใช่หลักพันไม่ใช่หลักแสนแต่เป็นตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องหันกลับไปเปิดกล่องเหรียญเก่าที่บ้าน มูลค่าที่ถูกกล่าวถึงสำหรับเหรียญระดับนั้นอยู่ที่ประมาณ2 ล้านบาทตัวเลขนี้ไม่ใช่สำหรับเหรียญทุกเหรียญไม่ใช่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานหนักแต่เป็นตัวแทนของความเป็นไปได้ว่าเหรียญเล็กๆที่เราเคยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอาจกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลได้หากมันอยู่ถูกที่ถูกเวลาและอยู่ในสภาพที่เหมาะสม สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้ไม่ใช่ให้คุณรีบเชื่อหรือรีบคาดหวังแต่ให้คุณเริ่มมองเหรียญด้วยสายตาใหม่มองมันด้วยความเคารพต่อเวลา และเรื่องราวที่มันผ่านมาถ้าในวันนี้คุณกลับไปที่บ้านเปิดลิ้นชักเปิดกล่องหรือเปิดกระปุกแล้วเจอเหรียญ1 บาทปี 2536 อย่าเพิ่งตัดสินมันว่าไม่มีค่าเพราะบางครั้งคุณค่าไม่ได้อยู่ที่สิ่งของแต่อยู่ที่การมองเห็นของเราถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มคิดเริ่มสงสัย หรือเริ่มอยากกลับไปดูเหรียญที่บ้านนั่นคือเป้าหมายของผมฝากกดติดตามไว้เพราะยังมีเรื่องราวของเหรียญและธนบัตรอีกมากที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลและบางทีโอกาสครั้งต่อไปอาจรอคุณอยู่ในของชิ้นเล็กที่สุดที่คุณเคยมองข้าม